อปทที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้มีคำตอบ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพ ถึงการจ่ายเงินนะครับ เบี้ยความพิการ การสอบท้องถิ่นคนสอบจะต้องรู้นะครับผู้อปทที่เกี่ยวข้องนะครับกับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพมีอะไรบ้างหนึ่งนะครับอปตถูกต้องนะครับสองเทศบาลเทศบาลประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครป๊อกเลยครับข้อนี้ อันหนึ่งก็คือเมืองพัทยานะครับส่วนของอบจนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อสอบถามว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดไม่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเบี้ยยังชีพตอบเลยครับอบจป๊อกเลยข้อนี้ผู้สูงอายุพิการและผู้ป่วยเอดส์นะครับก็คือสัญลักษณ์ริบบิ้นสีแดง ทั้งนี้จะต้องเป็นประชาชนที่มีชื่อในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับถ้านอกเขตได้ไหมมาอยู่ในเขตไม่ได้นะครับจะต้องมีชื่ออยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆครับเขาถามว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดไม่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพให้ตอบว่าอบจนะครับให้ตอบว่าอบจได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เพจขอพัฒนาชุมชนท้องถิ่นพชสายเมียวด้วยนะครับ กรุงเทพมหานครเขาก็จะมีระเบียบของเขาเองนะครับ